ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติม LLPC คุ้มสุด ถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ID เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PUBG Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Kayn กันนะ เป็น Kayn jungle นะ เกมนี้เจอกับเวียโก้ jungle นะ น่าสนใจนะ Kayn น่าจะเล่นเป็นร่างฟ้านะเกมนี้ผมว่าอู้แล้วจังหวะนี้มีการมา เดิน invade กันนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนจะรู้แกวนะ ก็เลยไม่ได้เดินเข้ามาในป่าโอเค ถูกต้องฮะเวลาเราเล่น support เป็นบิดแข้งเป็นเทสเป็นไพเนี่ยเราสามารถที่จะเดิน invade ได้ช่วง ก่อนเข้าเลนเนี่ย ถ้าได้ first blood ได้แฟตมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก เริ่มที่ red buff ฮะอัพ skill Q มาก่อน ต่อที่หลุม golem เลย แล้วก็มาปิดที่หลุม raptor ฮะก็เป็นการฟาร์มที่ปกตินะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรฮะ ตอนนี้เลเวล3เป็นที่เรียบร้อยฮะ อัพ skill Q ไว้ 2 ขั้นนะ แล้วก็อัพ skill E ไว้ 1 ขั้นนะ ไม่ได้อัพ skill W ว้าว เขาไม่ได้อัพ skill W นะ เขาอัพเป็น skill E มา น่าจะเป็นสูตรที่ทำให้ฟาร์มเร็วเนาะ3นาทีครับประมาณ3นาที10วิก็น่าจะฟาร์มหมดละ3นาที10วิกลมๆไป ส่วนเลนกลางครับเวโก้นะกำลังจะ gank ไอเรียไอเรียกับ dodge ไปได้นะแต่ว่ายังมีแฟลตอยู่นะจังหวะนี้ ว้าว โอ้ ปล่อยตายเลยฮะจังหวะนี้แล้ว Kayn นะเดินมาจะช่วยฮะกลายเป็นเวโก้ที่เป็นร่างไอเรียเข้ามา solo queue อะ ว้าว จังหวะนี้ ส่วนเลนล่างก็จะมีการบวกกันนะวีโก้เดินถึงก่อนนะเป็นบิดแข้งที่โดน kite อยู่นะ แล้วตอนนี้ไคสาเนี่ยต้องหนีแทนนะ เพราะว่ามีเวโก้อยู่นะ Kayn กำลังมาสังเกตใน minimap ดูนะบิดแข้งดึงไปแล้วโดน creep เต็มๆเบอร์ฝั่งตรงข้ามมาดันอยู่ที่เลนล่างนะ Kayn อ๋อตัดสินใจปล่อยฟาร์มแล้วเดินมาที่เลนล่างครับเพราะว่าไคสาเดินดุดันจัดเลยนะ พยายามที่จะมาตัด wave ฮะมาแล้ว Kayn กด smite ใส่ไปกด ignite ฮะแล้วเลเวล6เป็นที่เรียบร้อยฮะรถถังตายนะ Kayn กด skill W ใส่ไปตอนนี้ auto ไปหนึ่งทีแล้วติดคอน ว้าว กาคันติไว้เพื่อจะมาใช้ใส่ยูมี่ฮะ โอ้ โอ้ โอ้เลดเผา โอ้โห clean clean จัดจัด ส่วน Kayn ตัดสินใจเดินมาเวทต่อนะวีโก้อยู่ฝั่งบนนะ แต่ว่าลักอยู่ฝั่งล่างนะ ถ้าบิดแข้งดึงโดนลักไปนะผมว่าไม่แย่นะ โอ้ โอ้เบอร์ เอาละชิบหายละ เรียกว่าชิบหายการช่างนะจังหวะนี้ อ๋อต้องมอบ โอเค Kayn นะตอนนี้ได้ร่างฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะในนาทีที่ 9 นะแล้วก็ได้เทม mythic มาเป็นที่เรียบร้อยฮะเป็นสไตล์เบเกอร์นะตอนนี้วิ่งมาที่เลนล่างนะไซย่าเหมือนจะเสีย ulti ไปแล้วนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะส่วนยูมี่ก็กด ulti อะอู้ Kayn กด slow ใส่ไคสาไปไซย่าไม่ใช่ไคสาแล้วกด ulti ใส่ยูมี่ไปฮะฆ่ายูมี่มาได้แล้วตอนนี้พยายามที่จะไล่ทำ damage ต่อนะ แล้วก็น่าจะได้ฆ่ามาฮะ กด ulti ได้สวยมากๆเลยนะเมื่อกี้นี่เหมือนเขาคิดไว้อยู่แล้วนะ กด ulti ตอนยูมี่จะเข้าไปสิงไคสาฮะแล้วตัวก็ลอยไปหาไคสาพอดีแล้ว แล้วก็เดินมา invade ต่อจังหวะนี้วีโก้กลายเป็นฝ่ายที่สู้ไม่ได้แทนนะแล้วโดนบิดแข้งดึงไปต้องตัดใจกดแฟดนะ ไปไปมามาฮะกลายเป็นวีโก้ที่ดูจะสู้ Kayn ลำบากนะ Kayn ได้ร่างสีฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ blue buff ตัวนี้ไป เดินมาฝั่งข้างล่างเหมือนเดิมมาตอนนี้ได้รองเท้ามาเป็นที่เรียบร้อยฮะเป็นรองเท้าลด cooldown นะแล้วก็ขึ้น tear มาด้วยฮะขึ้นตอนได้ item mythic ชิ้นแรก เดินมาเจอเวียโก้ไปฮะ Kayn มุดมาแล้วจังหวะนี้กด skill W ใส่ไซย่าไป แล้วก็กด ulti หลบ damage ไปพร้อมกับจุด ignite นะไซย่าเจ็บมากๆ แต่ว่ากลายเป็นตัวเองที่ เจ็บอยู่เหมือนกัน แล้วกดแฟดสวยมากๆฮะไคสาตบมือให้หน่อยฮะ ว้าว trade skill trade เลือดกันไปอะเมื่อกี้นี้ เหมือนจะคำนวณ ulti ของไซย่าหรือเปล่า เพราะว่า ulti ของไซย่าเนี่ยกำลังจะขึ้นนะ แล้วเมื่อกี้นี้ Kayn ตัดใจที่เข้าไปเลย เพราะว่าถ้าไม่แก้เนี่ยไซย่ามี ulti ผมว่าภาพจะไม่เป็นแบบนี้เลย เดินมาที่เลนบนนะตอนนี้หลังจากไม่ได้มาเลยนะ แล้วตอนนี้มีเลสด้วยฮะ สามารถที่จะ gank เออร์กอดได้นะ เออร์กอดไม่มีแฟดนะแล้วเออร์กอด knock up ไปแต่ว่ากด ulti ไปไม่โดนนะ โอ้โอเค ได้ฮะยังได้อยู่แต่ว่าเมื่อกี้นี้ถ้ากด ulti โดนนะ ผมว่าภาพจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ อาจจะเป็นเออร์กอดที่ 2-1 ได้เลย เพราะว่ามันจะติด fear แล้วก็ ปิดเอท็อกเร็ว ส่วนเลนกลางอะเป็นไอเดียคิงนะ ที่เข้าไป solo queue พี่รักมาฮะ ที่ฝั่งตรงข้ามนะ ก็เห็นว่า Kayn อยู่ฝั่งข้างบนนะ ก็เลยตัดใจเปิดมังกรเลยนะ ส่วนฝั่งสีฟ้าบิแข้งพยายามที่จะลงไปลาดคุณพระ กิดอะไรวะเมื่อกี้นี่กิดขี้ปะเนี่ยเป็นบิดแข้งนะที่พยายามที่จะไปลาดมังกรนะพอ support ตายฮะก็แน่นอนอยู่แล้วว่า AD ก็พะโลฮะ โอเค เสีย ulti นะ trade ulti กันไปถือว่าใครสารเล่นดีแปดดี ulti ดีในหลาย ๆ จังหวะ เล่นดีมาก ว้าว แล้วตอนนี้นะฮะเลเวลป่านำกันอยู่ 2 เวลนะ พร้อมกับเห็นตัววีโก้เป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วรู้ว่าวีโก้จะขึ้นฝั่งบนนะ จังหวะนี้จะมีการ fight ใหญ่กันแล้วบิดแข้งนะ ดึงโดนวีโก้ไปแล้ววีโก้พยายามที่จะทำ damage ใส่บิดแข้งให้ได้มากที่สุดนะแล้วเออกอดดึงไป โอ้ไม่ตายด้วย โอเคตันใจหันสวนแล้วเออกอดน็อกไปไม่โดนนะ เปิดจังหวะให้ Kayn พยายามที่จะหนีเอาตัวรอดแต่ว่า โดนพี่เออกอดแฟดมายิงไปนะได้ shutdown ไปด้วยฮะเป็นไซย่ายูมี่มาด้วย แต่ว่าก็ทำสุดๆแล้วแหละแต่มันไม่ตาย เอาดิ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  มันมาก นะฮะ ไว้มาดู top lane หน่อยนะเหมือนจะมีการได้กันนะจังหวะนี้เอาละเอายังไงอุ้ยอุ้ยก่อนโอ้ยเอ้ย โอ้ cancel แบบเซียนโอ้ เบอร์ เอาดิโอ้ย Kayn นะตัดใจมาปล่อย Rift ที่เลนกลางนะแล้วก็เดินเข้าป่าฝั่งตรงข้ามนะเจอวีโก้เป็นที่เรียบร้อยฮะเลเวลยังนำกันอยู่1เวลนะแล้วตอนนี้วีโก้พยายามที่หันสวนพร้อมกับมีเออร์กอดมาช่วยแต่ว่า Kayn กด ulti ใส่วีโก้ไปแต่ว่าวีโก้ตายนะ โอ้ไม่รอด เดินมาที่เลนล่างนะตอนนี้รักเหมือนจะลึกเกินไปนะแล้วก็ไม่น่าจะรอดด้วยครับเพราะว่า spell ก็ไม่มีนะโอเคจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดันเพลินเกินไปฮะก็เลยแตกพ่ายไปนะต่อให้ item จะเยอะแค่ไหนฮะถ้ามันลึกเกินไปนะมันก็อันตราย ฝั่งตรงข้ามมาตอนนี้กรุ๊ปกันอยู่ฝั่งข้างบนนะแล้ว Kayn ตอนนี้ item 2ชิ้นไปที่เรียบร้อยฮะแล้วพยายามที่ไปทำ damage นะไซย่าเหมือนจะอยากกลับบ้านนะแต่ว่าเจอไอเรียคิงไปจังหวะนี้ เบอร์20 นาทีเป็นที่เรียบร้อยฮะบารอนเกิดแล้วเป็นฝ่ายสีฟ้าที่ตัดใจเปิดบารอนเลยนะจังหวะนี้จะเปิดเพื่อเรียก fight หรือว่าจะเปิดเพื่อเอาบารอนนะอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องมาดูกันส่วนวีโก้นะกำลังมาพร้อมกับยูมี่แล้วมีแฟดด้วยนะ ถ้าลาดได้เกมก็อาจจะตึงๆนะถ้าลาดไม่ได้ก็อาจจะตายคู่เพราะว่ามีแมวมาด้วยแล้วกด ulti แบบเร็วจัดๆนะไม่รู้จะรีบไปไหนนะโอเคได้คือได้อะ โอ้ ได้บอลลอนนะทีมฝั่งสีฟ้าแต่ว่าเสียไป2พลทหารนะ เมื่อกี้นี้ไม่มี ปักวอร์ด Kayn นะตอนนี้มาที่เลนกลางแล้วเจอไซย่าไปฮะแต่ว่า Kayn เหมือนจะเล็งเล็งลักหรือเปล่าฮะและหันมาเอาไซย่าต่อไซย่าพยายามที่จะขายอยู่นะแต่เลเวลมันห่างกันเยอะเกินไปฮะ3เวลนะแล้วเป็น Kayn ที่ฆ่าไปได้แต่ว่าไซย่าก็ยังแลกมาได้อยู่ฮะ โอ้ Kayn ไม่มี ulti นะเมื่อกี้นี้ก็เลยพลาดท่าไปฮะเป็นไซย่านะที่กล้าสู้กล้าทำมากๆนะต่อให้เลเวลจะห่างกันแต่ว่า ก็ยังไหวฮะกลับมาต่อเลยนะแล้วตอนนี้มุดไปมุดมาเจอพี่ปูยืน warp อยู่ฮะแล้วเป็น Kayn ที่ shutdown ไปได้แล้วปิดแข้งดึงสวยมากๆจังหวะนี้ได้มาเป็น double kill อีกแล้วฮะไซย่าพยายามกด Ghost เพื่อไล่ขายอยู่นะแล้วตอนนี้บิดแข้งพยายามที่จะไปต่อยแต่ว่าเหมือนลึกเกินไปหรือเปล่าครับพี่ เอา โอเค เกมนี้นะ Kayn ทำเรื่องของ CS ได้ดีมากๆนะมีทั้งการเดิน gank เดิน roam แล้วก็เรื่องของการฟาร์มนี่คือแบบฟาร์มดีมากๆหนึ่งเลยคือเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วอยู่แล้วแหละ แล้วพอมันฟาร์มบ่อยๆเลเวลเนี่ยตอนนี้เลเวลนำวีโก้3เลเวลละโอ้โห CS นี่ห่างกันแบบเยอะนะถ้าที่เป็นป่า เหมือนเพื่อนจะมีการบวกกันนะเมื่อกี้นี้ Kayn มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้เดดแดนมาแล้วนะแล้วเหมือนกับว่าจะมีการบวกกันหรือเปล่าวะแต่ว่าเป็นฝ่ายสีแดงนะที่อาจจะต้องปล่อยมังกรตัวนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะไซย่ากับเออร์กอดตายไปนะเมื่อกี้มีการบวกกันแต่ว่าไม่ได้ดูนะเพราะว่า พอแล้วฮะ ไม่อยากเห็นอะไรมากกว่านี้ละ ตอนนี้ไอเรียมันจะโดนดักลุมอยู่นะแล้วโดน CC ของลักไปต้องกด skill W แล้วตอนนี้พยายามที่เป็นไอเรียคิงอยู่นะแต่เป็นได้แค่ไอเรียเข่งนะ แล้ว Kayn มาแล้วฮะ ลักกด stop ว่าสวยมากๆเวโก้ต้อง ulti ไปฆ่าตัวนู้นก่อนนะแต่ว่าอู้แล้ว dodge skill แบบสวยงามจัดๆนะพร้อมกับฆ่าลักมาได้นะเล่นแบบผิวจัดๆนะแล้วก็ฆ่าเวโก้ไปได้พร้อมกับต่อด้วยแมวอะ แบกมากๆนะ แล้วอู้ไม่โดนนะ NT ตอนนี้เลเวล16 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ Kayn 25 ทีเลเวล16 นี่ถือว่าเยี่ยมนะสำหรับตำแหน่ง jungle แล้ว เลนบนนะมีการบวกกันนะระหว่างไอเรียกับเวียโก้ฮะไอเรียก็ full combo ใส่ไปเวียโก้พยายามที่จะฆ่าไอเรียเพื่อที่จะได้ยึดล่างนะแล้วจะกลายเป็นไอเรีย king คนต่อไปฮะแต่ว่า Kayn นะกดสิงใส่ยูมี่แบบเร็วจัดๆแล้วทำได้บ่อยมากๆครับถือว่ายังวัยรุ่นอยู่นะแล้วตอนนี้ต้องถอยออกก่อนนะเพราะว่ากอดไล่ยิงแรงมากๆครับแต่ว่าหันสวนหน้ากำมัมอะ เอทอกแฟตมาแล้วต้องกดซอนย่าหนีก่อนนะแต่ว่าไม่น่าจะรอดนะเพราะว่าไม่มีแฟตนะโอเค แล้วมีคนเข้าประตู warp มาครับแบบว่าเติมไว้จ้า นิ่งไปแล้ว กดมุดมาตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอยู่กัน3คนนะแล้ว Kayn หลบ ulti แบบสวยงามจัดๆนะแต่ว่าเหมือนจะลึกเกินไปหรือเปล่าเปล่าฮะ กลายเป็นไม่ลึกนะเพราะว่าตัวเองเกิดจะจัดนะโอ้โห โอ้ น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Kayn jungle นะก็ มีทุกอารมณ์เกมนี้นะโหดด้วยฮาด้วยก็มีเหม็นด้วยก็เยอะเลย แต่ว่า ก็เป็นพี่ Kayn ที่แบกเนาะขนาดตัวแรกนะตัวแรกพลาดไปอะแต่ว่าก็ยังกลับมาได้ด้วยการไปวนเลนล่างแล้วก็ได้รัวๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยอะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ